ขายแล้วบ่ลูกคู่นี่
ยังยังพ่อยัง
โอ้ยังอยู่บ่เอาสะดวกให้ผมมุ่นบ่สิโปรโมทให้มาจากบ้านสมหวังชาแนล อันตัวใดแม่ลูกต้นนั่นบ่ลูก
อ่าอันนี้แม่ม่านสองตัวพ่อแม่ลูกเป็นของแม่พุ่นครับ
โอ้ อันนี้แม่ท้องทั้งสอง
ครับผม
สาวท้องแรกเบิดเนาะ
ครับผมพ่อ
อ๋อสาวท้องแรกเบิดสู่โตนะครับ อาเบิงอันนี้สีแดงนะครับสีแดง แดงจัดจ้านอ่าเบิงทางนี้อ๋อ หนังหนาซาใหญ่น้ำไตงามนะครับเดี๋ยวผมมาทางนี้เบิงเครื่องเพิ่นท้อง ท้องกับพ่อใดให้ลูก
อันนี้ท้องพ่อฮิวโก้ครับพ่อสามเดือนกว่าครับ
ฮิวโก้ สามเดือนกว่าใส่กับฮิวโก้ อ่า แม่สีแดงงาม หนังหนาดีเนาะหนังหนาดีสูงร้อยสี่สิบได้เนาะ
ได้ครับพ่อ
ร้อยสี่สิบได้แล้วครับเปิดเท่าใดเนาะแม่แดงนี่
แม่นี่ห้องไว้ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทพ่อ
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาททองสามเดือนประกันทองกับเจ้าฮิวโก้เนาะ
ประกันท้องครับ ครับผม
สุดยอดเลยครับพอต่อร่องอีหลี
ต่อรองได้
ต้นโตเพิ่นหนังหนานะครับน้ำไต้ถึงเบิดนะครับเครื่องดำล่ะครับหางยาว
มันบ่ท้องให้ทับคำผู้ขายรถดีพ่อ
เฮ้อ
มันบ่ท้องให้ทับคำผู้ขาย
<laughs> โอ้ยคือมาบอกคักแต่บาดนี้ บ่ย่านพลาดบ่ <laughs> เอออ้าวมาเบิ่งสีกาบไรบาดนี้แม่นี่ท้องจักเดือนนี่
บ่อย่างนี้พ่อครับตรวจท้องแล้วครับ แม่นี่ท้องสามเดือนกว่าครับพ่อ
สามเดือนกว่าคือกันเนาะ
ครับผมประกันท้องครับผมอันนี้ท้องพอซี่ซ่าพอนอก
โอ้ ร้อยสี่สิบ ซี่ซ่าพอนอกโอ้ยเครื่องพาเนาะโอ้ยต้นโตหนา
ต้นตัวน้าดีครับ
งามเปิดเท่าใดบาดนี้ตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้สี่หมื่นเก้าพันบาทพ่อ
สี่หมื่นเก้าพันหลายกว่าตัวนั้นนิดนึงเนาะ
ครับหน่อยก็ตัวนี้นิดนึงนี่พ่อครับ
อ้าว ฮะโอ้นี่หาสาม
ห้าหมื่นเจ็ดพ่อ
โอ้หาเจ็ด
ครับผมตัวนี้ห้าหมื่นเก้า
มันแดง มันสีแดงเนาะโอ้ตัวนี้สีเก้ามาเบิ่งทางนี่มันจึงบ่ย้อนแสงเนาะเบิ่งเครื่องเพิ่นนะครับ
ครับ กันท้องครับทั้งสองตัว
ประกันทองทั้งสองตัว
ครับผม
อ่าโอ้ยแต่ว่าประกันเพิ่นนี่บ่อยากรับปานใด <laughs> มาจากไสห้อยฮะ
มาจากเสนางอำนาจเจริญครับพ่อ
เสนางอำนาจเจริญง่วงงามอำนาจเจริญล่ะครับห้าสิบสาม หก
ห้าสิบเจ็ดพ่อครับสี่หมื่นเก้าครับผม
เออห้าสิบเจ็ดสี่หมื่นเก้าเนี่ย
ครับผมต่อรองได้ทุกตัวครับ
เว้าผิดอีกแล้วต่อรองได้ถูกโตทองแล้วสามเดือนถูกโตฮิวโก้ครับ ซีซ่า
ครับผมศีรษะพ่อหนอครับ
โอ้สุดยอดโอ้ยแต่ว่าต้นโตดี
ต้นตัวดีนะดีครับพ่อ
เห็นสีบ่ดีปานใดแต่ว่า
แมนครับ
ก็บ่เป็นหยังลูกมันออกมาก็สีแดงคือเก่าเนาะเอาฝากเบอร์โทรในลูกวันนี้
แมนครับ เบอร์โทรศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
เจ็ดแปดสามสองครับพ่อ
เจ็ดแปดสามสองมาปิดชีพกับ ลูกไส้มาจากอำนาจเสนางคณิคมอันนี้เบิ้งใบลงหลอดเพิ่นนี่โอ้ยนะปิดชีพให้พร้อมเลย
อันนี้ใบแม่นะครับผม
นี่ใบแม่นวลนี่เนาะ
ครับผมใบแม่นวล
เออซีซ่าเนี่ยเจ้าซีซ่านะครับ มิสเตอร์ ซี เอฟ ห้าสิบ ทับแปดนะครับ S เนี่ยเจ้าซีซ่าผสมแล้ววันที่ยี่สิบแปดเดือน มกรา
ครับผม
โอ้ยมกราบอลซีหาเดือนเหรอตัวนี้ลูก หกหานะครับกำหนดคลอดกะ วันที่เท่าไหร่นี่เดือนสิบเอ็ดเดือนพฤศจิกาวันที่แปดพฤศจิกาตัวอ่ะนี่ได้ห้าหกเดือนแล้วโอ้อันนี้ครับเจ้าฮิวโก้ใหญ่นะครับ
ครับผม
เอส พี ศูนย์ศูนย์หกเจ้าฮิวโก้บักใหญ่เลยครับมือผสมสูสีกันบ่เบิ่งกันนะ
บอสซูซีกันมาเลยพ่อ
อ่ายี่สิบเอ็ดกุมภาอ๋อกับเดือนถัดมาเนาะ
แมนครับ
กำหนดคลอดกับธันวาสี่ธันวาเดือนถัดไปคือกันอ่ะอันนี้ท้องหน่อยกว่าเดือนหนึ่งนะครับตัวนี้ท้องแก่กว่าเดือนหนึ่งอ่ะ
ประกันท้องทั้งสองตัวครับ
ประกันท้องถึงสองตัวห้าสิบสาม
หาสิบเจ็ดก็สี่หมื่นเก้าอีกครับ
ไว้ห้าสิบเจ็ดสี่หมื่นเก้าว่าผิดอีกแล้ว
ครับผม ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทกับสี่หมื่นเก้าพันบาทครับผม
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทครับสี่หมื่นเก้าพันบาทพ่อต่อรองเอาไปเขาข้อเขาค่ายได้แล้วครับอ้าวมาปิดคลิปตรงนี้แหละครับกับบ้านสมหวังชาแนลขอบคุณหลายๆลูกมันหมานเด้อ
ครับ